รู้ก่อนตัดสินใจซื้อนะคะว่าทำไม CR-V ตัว Gen ห้า มันถึงขายดีทั้งในมือ หนึ่ง และมือ สอง นะพี่ๆ วันนี้เอามาเปรียบเทียบกันให้เห็นเลย ระหว่างตัวรุ่น สองจุดสี่ อี สอง คันนี้นะคะโฉม Minor Change กับตัว สองจุดสี่ S คันนี้นะคะ เติมเข้ามาด้วยคุณพี่ ทั้ง สาม คันนี้เป็นรถมือ สอง ที่น่าใช้งานอีกหนึ่งรุ่นนะคะ แล้วก็สภาพสวยมาก ใครมองหาอยู่นะ ผ่อนเริ่มต้นแบบฟรีดาวน์เดือนละ หมื่นสี่พันเท่านั้น สภาพตัวรถนะคะ หรือการเปรียบเทียบนะ ฟังก์ชันการใช้งานและออปชันที่ได้มา จะเป็นยังไงบ้างนะคะ พี่ๆ ไปดูในคลิปเต็มได้เลย เดี๋ยวมิกกี้มีรายละเอียดมาให้ครบถ้วนทั้ง สาม คันเลยค่ะ ไปดูกันต่อในคลิปยาวได้เลยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาอยู่แล้วก็เข้ามาเจอกันในช่องของมิกกี้รถสวยมือสองอีกแล้วเนาะมิกกี้เป็นที่ปรึกษาด้านการขายรถยนต์มือสองนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ รถบริษัทเพชรยนต์เนี่ยมีมากกว่า สามร้อยห้าสิบ คันเลย ถือว่าเป็นอีกเจ้าหนึ่งเลยขายรถยนต์มือสองเจ้าใหญ่นะคะ ย่านมีนบุรี แล้วก็มีมาอย่างยาวนานแล้วขายรถยนต์มือสองกันมามากกว่า ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะจ๊ะพี่ๆจ๋าวันนี้เอาพี่ๆมารับชมค่ะ ตัวนี้นำเสนอให้ถึงหน้าบ้านหน้าจอเลยนะคะสำหรับตัว Honda CR-V ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้ง สาม คันเลยคุณพี่มานะคะ มีความแตกต่างกันยังไง แต่ละคันมีออปชันอะไรบ้าง สภาพตัวรถเป็นยังไงนะคะ แล้วมีรุ่นไหนกันบ้างพี่ๆจ๋ามาดูกันเต็มมาดูกันต่อเลยนะคะ ในคลิปของมิกกี้เนาะใครมองหาตัวรุ่นนี้อยู่และอยากเปรียบเทียบกันว่าซื้อ CR-V มือสองมันคุ้มยังไงมันดียังไงนะคะ เราไปดูกันได้เลยค่ะ จะเริ่มจากคันไหนกันดีเอ่ย เอาเป็นตัวนี้ก่อนละกันคุณพี่ ขวามือกันเลยค่ะ สีบรอนซ์เงินหนึ่งเดียวของเรานะคะ ไม่ได้มีแค่นี้นะ อันนี้แค่เอามาเปรียบเทียบตัวอย่างเฉย ตอนนี้เรามีทั้งสีขาว สีดำ สีบรอนซ์เงินนะคะ แล้วก็มีตัว Minor Change ที่มีซันรูฟด้วย อันนี้ก็เอามาในราคาที่สุดประหยัดแล้วก็เพิ่งปรับราคาลงมาให้นะพี่ๆ คันนี้นะคะเป็นตัวรุ่น สองจุดสี่ S Minor Change ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ มากันในสี Silver Metallic นะคุณพี่คะ ป้ายแดงเนี่ยคันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะ วันนี้พี่เอาไปเลยค่ะ ราคาพิเศษมากนะคะ จัดให้เลยเพชรยนต์จัดให้ค่ะคุณพี่ อยู่ที่ แปดแสน กว่าๆเท่านั้นนะคันนี้ เลขไมล์เท่าไหร่นะคะ สภาพตัวรถด้านในมือสองน่าใช้งานไหมนะ ไปดูกันเลยคุณพี่จ๋าผ่อนอยู่เนี่ยแบบฟรีดาวน์คันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตีเป็นเลขกลมๆเลยนะ เผลอๆได้เรทดอกเบี้ยพิเศษผ่อนถูกกว่านี้ด้วยนะคะ คุณพี่จ๋าจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยสำหรับพี่ๆพนักงานประจำมีรายได้นะคะมากกว่า สามหมื่น ขึ้นไป ออกได้คนเดียวจบไม่ต้องใช้คนค้ำไม่จำเป็นต้องมีเครดิตด้วย รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ทักหรือโทรมาด้านล่างได้เลยนะคุณพี่ไป ไปดูตัวรถกันต่อรุ่น สองจุดสี่ อี นะคะ ด้านหน้าของเขาจะได้ไฟแบบ แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยมีไฟ Daytime ให้ และก็มีไฟเป็นแบบว่าเขาเรียกไงไฟสูงไฟต่ำเนี่ยไฟตัดหมอกหมดเลยนะอ่ะขออภัยค่ะ เป็นไฟ แอล อี ดี หมดเลย รวมถึงไฟตัดหมอกด้วยพี่ๆจ๋ามีมาให้แล้วเรียบร้อย รายละเอียดกันชนด้านหน้าเนี่ยก็ไม่มีอ้าไม่มีแง้มสีเดิมตรงสำเนารุ่นเลยนะคะล้อแม็กของเขาจะได้เป็นล้อสีทูโทนปัดเงาแบบนี้นะคุณพี่ตัดกันสีดำล้ออลอยห้ารูค่ะ แล้วก็มีดิสเบรกให้สี่ล้อ รัดมาด้วยยางมิชลินเลยนะ รอบคัน คันนี้เนี่ยได้เป็นยางปี ยี่สิบสาม เลย เจ้าของเดิมเพิ่งไปเปลี่ยนมาให้นะคะ ก่อนปล่อยรถมานั่นเอง รถลำดับเดียวนะคุณพี่เพชรยนต์เป็นลำดับที่สองนะคะ เป็นเจ้าของมาคนเดียว แล้วก็หน้าตาของกุญแจของเขามาเป็นกุญแจแบบ smart keyless นะคะ พร้อมกับตัวนี่เลย เส้น grip tight นะคะ ล็อกรถ touch ไปทีเดียวมันเป็นแบบระบบ one touch นะ touch ไปทีเดียวคือรถล็อกเลย แล้วก็เอามือสอดไปรถก็ปลดล็อกให้นะคะ พี่ๆจ๋าด้านในเนี่ยเขาได้มาเป็นวัสดุตกแต่งแบบหนังเกรดพรีเมียมเลยนะคะ แล้วก็สภาพตัวเบาะกริบมากพี่ๆกริบมากนะคะทำมาให้รองรับได้หลายสรีระมากขึ้น เป็นรถขนาดใหญ่ที่โดยสารกันได้ทั้งครอบครัว แล้วก็สะดวกสบายทุกที่นั่งทุกตอนทุกแถวเนาะอ่ะมาดูกันค่ะด้านในนะจ๊ะพี่ๆจ๋าคันนี้เนี่ยได้อะไรไปบ้างนะคุณพี่พวงมาลัยได้แบบ multifunction นะคะ เป็นวัสดุหนังหุ้มมาไม่มีรอยลอกรอยย่นเลย แล้วก็มี cruise control เอาไว้ใช้เดินทางทางไกลนะคะ สะดวกสบายมากคุณพี่ แล้วก็มีตัวแดชบอร์ดด้านข้างตรงนี้เป็นปุ่ม multifunction ปรับเพิ่มลด volume นะคะ สั่งการด้วยเสียงกดสายโทรวางได้หมดเลยคุณพี่ แล้วก็ตัว สองจุดสี่ อี เนี่ย ได้ Honda Lane Watch แล้วเรียบร้อยนะคะ ปุ่ม Push Start ของเขาจะอยู่ทางด้านขวาของตัวพวงมาลัย ด้านล่างนี่ก็คือเอาไว้ปรับระดับไฟด้านหน้านะ แล้วก็เปิดประตูฝาท้ายแบบไฟฟ้านั่นเอง มา มาสตาร์ทรถกัน คุณพี่ขา นี่เลย กดแป้นเบรกนะคะ แล้วก็กดปุ่ม Push Start ไปด้วยกันเลยนะจ๊ะ มา นี่ เลขไมล์คันนี้นะคะ วิ่งใช้งานไปที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะพี่ๆค่ะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลคันนี้ได้อะไรไปบ้าง คุณพี่ออปชั่น ของเขาเนี่ยได้จอ touch screen นะจ๊ะ มีจอ touch screen ให้เดี๋ยวเบาแรงพัดลมก่อน ลมแรงแอร์เย็นนะคะ เชื่อมต่อแอปพลิเคชันต่างๆ ได้หมดเลยคุณพี่ แล้วก็เนี่ยเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ต่อไวมากเป็นบลูทูธที่แบบว่าทำงานไวมาก แล้วก็กระจกตัดแสงอัตโนมัตินะคะสำหรับกระจกมองหลังนะคุณพี่ขาไฟได้เป็นแบบ แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยนี่เลย ด้านบนไฟ แอล อี ดี เรียบร้อย Airbag แปดใบรอบคันนะจ๊ะ แล้วก็ได้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบนี้ พร้อมเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะคะ คุณพี่ขาแล้วก็ช่องเก็บของ ช่องเสียบ ยู เอส บี อะไรอย่างเงี้ยก็ออปชันมาครบแล้วแหละคุณพี่ คันนี้นะคะคุณพี่จ๋า แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท จากป้ายแดงอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไมล์อยู่ที่แค่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นโลเท่านั้นนะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด สภาพสวยนะคะคุณพี่จ๋า แล้วก็ด้านหลังเนี่ย อันนี้ยังไม่มีคิ้วกันสาดเนาะ ถ้าพี่ๆสนใจมิกกี้แถมคิ้วกันสาดให้ได้นะคะ ในรุ่น สองจุดสี่ อี เอส กำลังแรงม้าเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้าเลย ตัวนี้ได้เป็นตัวขับสองนะคะพี่ๆ ขับสองอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยก็อยู่ประมาณ สิบสาม สิบสี่ โลลิตรนะ เผลอๆขับทางไกลจะประหยัดน้ำมันมากๆเลยพี่ เบาะพับได้นะคะ แบบนี้เลยเนี่ยแยกพับปรับให้ดูแล้วเนาะ แล้วก็ปรับการเอนระดับได้หลายระดับเลยนะคุณพี่คะลำโพงก็มีให้รอบคัน แอร์แบ็กมีรอบคัน สภาพสวยแบบนี้คุณพี่จัดไปเลยค่ะ แล้วก็คันนี้เนี่ยเปิดประตูฝาท้ายได้จากกุญแจรีโมทเลยนะ กดค้างไว้นะคะ นี่เลย เปิดทำการได้แบบนี้เลยคุณพี่ ระบบไฟฟ้าอำนวยความสะดวกได้ดีมากๆเลยนะคะ ขนของได้กว้างมากๆ อันนี้ก็คือลองปรับพับเอนราบให้พี่ๆชมเนาะ ขนของเนี่ยได้ทั้งตัวจักรยานกระถางต้นไม้ ใครสายแคมปิ้ง ปูผ้าปูที่นอนลงได้สบายเลย แล้วก็ปิดนะคะ ประตูท้ายได้จากกุญแจรีโมทแบบนี้ด้วยคุณพี่อ่า ออปชั่นมาครบเรื่องความปลอดภัย นอกจาก Airbag เนี่ย ก็มี Cruise Control มีช่วยออกตัวทางลาดชันนะคะ แล้วก็เรื่องระบบความปลอดภัย Honda Lane Watch เตือนจุดอับสายตาด้านข้างด้วย ชุดคู่มือเอกสารนะคะ ตรวจสอบที่มาที่ไปได้นะ มีตัวอุปกรณ์ครบเลย ชุดเครื่องมือยางอะไหล่แม่แรงสมุดคู่มือนะคะ ก็มีให้เรียบร้อย คันนี้มีกุญแจสำรองให้ครบนะคะ คุณพี่จ๋า ก็ถือว่าอุปกรณ์ครบครันเลย มือสองคุณภาพ จัดไปค่ะพี่ๆค่ะ มาหามิกกี้ที่เพชรยนต์ไม่มีผิดหวังแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูคันด้านข้างกันต่อนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคัน ในรุ่นเดียวกันเลยคุณพี่ สองจุดสี่ อี นะคะ ตัว Minor Change ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีดำตรงหน้าที่พี่ๆเห็นอยู่ก็เพิ่งปรับราคาลงมาให้นะ ผ่อนอยู่เดือนละ หมื่นห้าพัน เหมือนกัน ป้ายแดงพี่ดาวอยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พี่ก็ต้องผ่อนอยู่ประมาณ สองหมื่น เลยนะคะ วันนี้คุณพี่จัดไปได้เลยนะคะ คุณพี่จ๋าในราคาสุดคุ้มพี่จัดเต็มฟรีดาวได้นะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ เอารายละเอียดมาคุยกัน เครดิตดีเกินหนึ่งปีขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นบัตรเป็นรถนะคะ คุณพี่คะเอาไปเลยเรทดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้น คันนี้ก็สเปคเดียวกันกับคันด้านข้างเลยคุณพี่ ตัว สองจุดสี่ อี นะคะโฉม Minor Change นะ คุณพี่จ๋าไฟหน้าไฟท้ายไฟตัดหมอกเขาได้มาเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วเรียบร้อย แม็กนะคะของตัวนี้เนี่ยก็ได้เป็นตัวแม็กขอบ สิบเจ็ด ลายใบพัดไปเหมือนกัน คันนี้เขาเปลี่ยนยางมาให้ใหม่เป็นยางกู๊ดเยียร์นะคะ เป็นปี ยี่สิบสาม เลยทั้ง สี่ เส้น สภาพแม็กสมบูรณ์ไม่มีรอยต้องไปขัดแม็กนะคะ หรือว่ารอยไปเบียดกับขอบฟุตบาทมาเนาะ ตัวสีตัวถังนะคะของเขาจะได้เป็นสีดำออกเหลือบมุกนิดนึงนะคุณพี่ บอดี้ตัวรถด้านนอกเนี่ยก็ไม่มีตรงไหนบุบสลายนะคะ กระจกพาร์ทเดิมรอบคัน ติดตั้งคิ้วกันศาสตร์มาให้แล้วเรียบร้อย แล้วตัว Minor Change เขาเพิ่มกาบด้านข้างมาเป็นเส้นโครเมียมแบบนี้นะคะ เพิ่มดีไซน์ขึ้นตัวโคมไฟเนี่ยทั้งหน้าทั้งหลังนะคะ มีการโรมดำเพิ่มคุมโทนมาให้มันมากขึ้นนะคะ คุณพี่จ๋าก็ถือว่าเป็นสองเฉดสีที่แบ่งกลุ่มได้ง่ายๆเลย ใครสายเรียบหรูดูแพงนะคะ ชอบรถดูแลง่าย คันสีบรอนซ์เงินเลยคุณพี่ หรือถ้าชอบเป็นสีดำดุๆนะคะ ออกคุมโทนหน่อยนะ คุณพี่จ๋าสีดำก็น่าสนใจเหมือนกัน ตัวนี้ได้เป็นตัว สองจุดสี่ อี โฉม Minor Change เป็นขับ สอง เหมือนกันนะคะ เซ็นเซอร์มีให้ถึง สี่ จุดเลยด้านหลังนะ ตัวนี้เจ้าของเดิมเพิ่มติดเซ็นเซอร์มาให้นะคะ นอกจากตัวกล้องถอยที่มีให้ทุกรุ่นทุกคันอยู่แล้วเนาะ พร้อมตัวเส้นเลนไกด์นะคะ ตำแหน่งกล้องถอยเขาจะอยู่ตรงนี้ ตัวนี้เปิดประตูท้ายไฟฟ้าได้เช่นเดียวกันคุณพี่ เมื่อกี้เปิดจากกุญแจรีโมทไปแล้วเนาะ อันนี้ลองเปิดจากตัวรถเองนะคะ นี่เลย สภาพสมบูรณ์ โช้คไฟฟ้าไม่มีแตก ไม่มีรั่ว ไม่มีซึม โครงสร้างมิกกี้มีรับประกันให้นะคะ อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการเลย รับประกันตัวโครงสร้างและตัวถังตัวรถ พบเจอว่าชนหนักพลิกคว่ำมา รับซื้อคืนเต็มจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคุณพี่ เรื่องนี้นะคะ เราซีเรียสกันมาก ค่อนข้างจะคัดรถมาอย่างพิถีพิถันและความประณีต เพื่อจะได้ส่งต่อส่งมอบสิ่งดีๆนะคะ ไว้ให้พี่ๆไปใช้งานเนาะ ใจเขาใจเราค่ะคุณพี่ เรื่องการบริการทุกระดับประทับใจแน่นอน อันนี้ภายในก็ได้เป็นตกแต่งวัสดุหนังสีดำเช่นเดียวกันนะคะ สภาพตัวรถก็ไม่ต่างกันมากเลยนะ เป็นเบาะที่เกรดพรีเมียมเลยนะ วัสดุหนังอย่างดีทำการยืดหยุ่นได้สูงนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยจะไม่ค่อยเห็นรอยย่นของเขาเนาะคุณพี่ เนี่ยแอร์ตอนหลังก็มีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ช่องเสียบ ยู เอส บี มีให้คันนี้มีผ้ายางมาให้รอบคันด้วย โครงสร้างรับประกันให้นะคุณพี่เนี่ยเม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะ หัวน็อต เปิดดูให้ทุกจุดเลย ตรงไหนมีตำหนิมิกกี้แจ้งก่อนนะคะ คุณพี่จ๋ารถมือสอง เน้นขาย อย่างเดียวเนี่ยที่ไหนก็ขายได้ แต่ถ้าเรื่องขายคุณภาพขายความจริงใจนะคะ ขายความน่าเชื่อถือ เพชรยนต์ไม่เป็นสองรองใครแน่นอนพี่ๆอยากได้รถคุณภาพนะคะ จัดมาเลยจัดมาเลยคุณพี่จ๋ามิกกี้มีส่งมอบให้พี่ๆหลายคันมากๆ ในตัวรถ เอส ยู วี Compact ขนาดใหญ่อย่าง ซี อาร์ วี นะ ที่ขายดีทั้งมือหนึ่งมือสองทำไมมันฮิตกันมาก ด้วยเรื่องความปลอดภัยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าด้วยเรื่องความปลอดภัย และออปชันที่เขาได้มาค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะ อย่างคันนี้เหมือนกันสเปคเดียวกันนะคะ มีกระจกตัดแสงอัตโนมัติให้ หน้าจอทัชสกรีนแบบนี้คุณพี่ เดี๋ยว นี่เลยคอนโซลโดยรวมนะคะ คุณพี่จ๋าได้ไปเนี่ยก็เป็นสัดเป็นส่วนดีมาก แล้วข้างบนเนี่ยเขาบุมาเป็นวัสดุ soft touch นะ เป็นวัสดุ soft touch แบบนิ่มๆหมดเลยนะคะ คุณพี่ค่ะบุนุ่มมาเลย แล้วตัวนี้ก็บุนุ่มมาเช่นเดียวกัน อุปกรณ์ ก็มีให้ครบสมุดคู่มืออ่ะมีอยู่ครบนะคะ คุณพี่จ๋าตัวนี้เรา setting เปลี่ยนภาษาตั้งค่าได้นะคุณพี่ ถ้าใช้ภาษาอังกฤษก็โอเคเลย Audio เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth นะคะ ได้หมดเลยเนี่ย เชื่อมต่อโทรศัพท์ไวมากคุณพี่ แอร์ปรับออโต้ได้เรียบร้อยเบรกมือไฟฟ้ามีให้ครบนะคะ อุปกรณ์ค่อนข้างครบครันและที่สำคัญคันนี้เลขไมล์น้อยมาก ไมล์ของเขานะคะวิ่งใช้งานไปอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้น ไมล์ หกหมื่นห้าพัน กิโลกับความคุ้มค่าที่พี่ๆได้ไป ประหยัดจากป้ายแดงหายไปเยอะมากๆเลยนะพี่ๆคะประหยัดจากป้ายแดงไปเยอะ แล้วตัวพวงมาลัยเนี่ยปรับได้นะคะพี่ๆพวงมาลัยปรับได้ อันนี้ก็คือน่าจะเห็นระดับมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วแหละเนี่ยลองใช้งานกันดูนะคะ มา อยากเล่นตัวไหนนะคุณพี่ออปชันอะไรลองมาขับลองมาทดลองเข้ามาดูรถกันได้นะคะ คันนี้ยังว่างให้พี่ๆเป็นเจ้าของอยู่นะสำหรับคันนี้เนี่ยราคาของเขาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คุณพี่จ๋าถ้าพี่สนใจติดต่อมิกกี้มาได้เลย รถมือสองคุณภาพพี่ๆจ๋าอย่าลังเลไม่ต้องคิดนานนะคุณพี่รถอยู่ไม่นานนะคะ ที่นี่ต้องบอกเลยว่ารถเราไปไวมากคุณพี่ตกต่อเดือนเนี่ยขายออกประมาณเกือบสองร้อยคันทุกเดือนเลยนะ ถ้าพี่ๆอยากได้ความอุ่นใจอยากได้ความไว้วางใจ และรถมือสองที่คัดเกรดจริงๆนะคะ ลองเข้ามาชมได้เลยที่ย่านมีนบุรี แล้วตั้งอยู่ในซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่งนะคะ คุณพี่จ๋าเข้ามาหามิกกี้ได้ทุกวันเลย แล้วก็ลองมาดูคันนี้อีกคันหนึ่งคุณพี่ เป็นอีกหนึ่งคันที่ราคาย่อมเยาลงมาอีกนะจ๊ะสำหรับตัว Honda CR-V ตัว Minor Change เหมือนกันปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในรุ่น สองจุดสี่ เอส นะคะ อันนี้ข้อป้ายแดงของเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้อยู่ที่ เจ็ดแสน ปลายๆเท่านั้นคุณพี่จ๋า เจ็ดแสน ปลายๆ ออปชั่นต่างจากตัว E ยังไง ไปชมกันไปชมกัน ไฟหน้าของเขายังได้เป็นแบบ แอล อี ดี อยู่นะพี่ แล้วก็เส้นโครเมียมด้านหน้านะคะ ดีไซน์เขาก็ปรับเปลี่ยนไปใหม่เยอะมากตัว Minor Change เนี่ย ถ้าดูจากสองคันนี้ จะไม่ต่างกันมากเลย แม็กขนาดเท่ากันนะคะ คุณพี่จ๋า แล้วก็ได้เป็นลายเดียวกันด้วยนะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าเหมือนกันค่ะ ได้เป็นกุญแจ Smart Keyless ที่ใช้แบบ One Touch ได้เหมือนกันคุณพี่เนี่ย มีไฟเลี้ยวให้ในตัวด้วยนะคะ นี่เลย ทัชไปนะคุณพี่ก็คือล็อกรถได้เรียบร้อยแล้วนี่อย่างนี้ หรือว่าสอดมือเข้าไปนะคะ เป็นแบบ One Touch คิ้วกันศาสตร์ติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยตัวถังเท่ากันคุณพี่และคันนี้ เจ้าของเดิมไปใส่ไฟ Ambient Light แบบ Blue Light มาให้ด้วยนะคะ ก็ทำให้มันดูมีลูกเล่นมีกิมมิคมากขึ้นนั่นเองคุณพี่ แล้วก็สภาพเบาะเนี่ยก็ใช้งานไปไม่เยอะเลยนะคะ ดูจากตัวเบาะเนี่ยสภาพสวยมากนะ หนังอย่างดี การตัดเย็บอย่างดีเลยคุณพี่ แล้วก็แอร์แบ็กรอบคัน แปด ใบเหมือนกัน ตัวหัวน็อตก็ไม่มีรอยขันรอยไขเม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะจ๊ะพี่ๆจ๋า คันนี้ราคาเท่าไหร่เอ่ย เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์แปดหมื่นห้าพัน เท่านั้นพี่ๆ ไมล์แปดหมื่นห้าพัน นะคะ ออปชั่นไม่ได้ต่างกันเยอะมากเลยนะคุณพี่จ๋า กระจกตัดแสงอัตโนมัติได้ไปปุ่ม Push Start Honda Lane Watch ได้ไป เขาเนี่ยค่อนข้างจะได้มาครบคันแล้วล่ะนะ ในรุ่นตัว Minor Change ด้วยดีไซน์ที่ปรับเปลี่ยนไปใหม่นะคุณพี่จ๋า นี่เลย ประตูท้ายเปิดแบบไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยนี่เส้นไฟเลี้ยวหรือว่าไฟเบรกเป็นแบบ แอล อี ดี แบบ sequential เลยนะคุณพี่จ๋า นี่เลย ถ้าเปิดประตูท้ายไฟฟ้าเนี่ยแบบนี้ได้ทุกคันเลยนะคะ อันนี้มีผ้ายางให้แล้วเรียบร้อยด้วยคุณพี่สำหรับคันนี้นะคะ ถ้าพี่สนใจนะ ติดต่อมาได้เลย เจ็ดแส นแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับ Honda CR-V ตัว สองจุดสี่ เอส เนาะใครสนใจ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนอยู่ประมาณเท่าไหร่ ผ่อนอยู่เพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะอ่ะลองเปิดท้ายมา ดูนะคะเนี่ย เปิดสวยทุกคันเลยคุณพี่โครงสร้างเนี่ยรับประกันให้จะห้าที่นั่งหรือเจ็ดที่นั่งนะคะ มีพร้อมเสิร์ฟให้พี่ๆเลยเนาะถ้าพี่ๆอยากได้รุ่นไหนนะคะ แล้วมันไม่ใช่ในสามคันนี้ พี่ๆไม่ได้มีแค่นี้นะ สีขาวก็มีสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวมิกกี้ส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้ มีอัปเดตรถเข้าใหม่เรื่อยๆ หรือถ้าสามคันนี้มันเตะตาพี่ๆนะจ๊ะทักมิกกี้มาเลยนะ รถอยู่ไม่นานนะคะ ไม่อยากให้พี่ๆพลาดมา เดี๋ยวเราเป็นสรุปกันคุณพี่สำหรับ สาม คันนี้นะคะ ในช่วงส่งท้ายปีมีฟรีประกันเครื่องเกียร์ให้ คุณพี่เอาเข้าศูนย์ซ่อมห้างได้เลยนะ มองหารถรุ่นไหนสเปคไหนอยู่ปรึกษาสอบถามมิกกี้ได้เลยค่ะ มิกกี้ยินดีให้คำปรึกษานะพี่ๆจ๋าออกรถก่อนสิ้นปีนี้ มีแคมเปญดีๆ รอพี่ๆอยู่อีกมากมายเลย ยังไงพี่ๆขาเบอร์ด้านล่างติดต่อมิกกี้ได้โดยตรงเลยนะ วันนี้มิกกี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่ๆขาเอาคันไหนมาฝากอีก อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ ไปก่อนแล้วค่ะ